สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเเปลี่ยน password นะครับ เปลี่ยน password user ของเรานะครับ โดยเป็น user ในตัว Windows 8.1 นะครับสำหรับวันนี้จะสำหรับคลิปนี้จะสอนใน Windows 8.1 นะครับ ก่อนอื่นก็เปิด log on เข้ามาสำหรับคนที่ log on เข้ามาใน Windows แปด อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ หลังจากที่เรา อยู่ในหน้า Windows 8.1 ใช่ไหมครับ ให้มาที่หน้า Desktop นะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่ Start นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นจะขึ้นปุ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะกด Windows X ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นมา กดปุ่ม Windows กับตัว X นะครับ จะขึ้นมาเครื่องมือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว คลิกที่ Control Panel นะครับ Control Panel แล้วก็มาในส่วนของ User Account คลิกเข้าไปที่ User Account นะครับ จากนั้นเราจะเห็น User ของเรานะครับ เป็น ชื่อ User แล้วก็เป็นประเภทเป็น Type นะครับ ก็คือเป็น Administrator เป็น Admin นะครับ แล้วก็จะมี Password Protected นะครับ ก็คือเป็น ถูก ตั้ง Password ไว้ด้วยนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ Manage Other User นะครับ คลิกเลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็น User ที่มีอยู่ในเครื่องของเรานะครับ ทั้งหมดเลือก User ของเรานะครับที่ต้องการนะครับ เลือก User ของเราที่ต้องการเปลี่ยน Password คลิกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อเขาของผมนะครับ จะเห็นมีเอ่อ change the password นะครับ คลิกไปเลย ด้านบนเนี่ยช่องแรกเนี่ยจะเป็น current password นะครับ ก็คือเป็น password เดิมที่เรา log on เข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้ new password กับ confirm confirm new password ก็คือเป็น password ใหม่ที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ใส่ password ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ตรงเอ่อ type password ที่ก็คือเป็นเบอร์คำใบ้นะครับ เป็นคำใบ้ในกรณีที่เรา ลืม password นะครับ แล้วก็กำหนดอะไรก็ได้นะครับ ที่เรา คิดว่านึก คิดว่าจะทำให้จำ password ได้นะครับ ก็กำหนดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกที่ปุ่ม change password นะครับ คลิกไปเลย ก็ password ก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับการเเปลี่ยน password ในคลิปนี้นะครับ ในการ log on เข้า ให้ชัวร์นะครับว่าเราใส่ password ถูกต้องนะครับ แล้วก็ sign out ออกไปนะครับ แล้วก็ วิธี sign out ก็คลิก start แล้วก็คลิกที่ user ของเรานะครับ แล้วก็ sign out แล้วก็ sign in เข้ามาใหม่นะครับ ก็ด้วย password ใหม่ของเรานะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยน password ที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยาก ดูคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับ Windows 8.1 นะครับ สามารถดูได้ที่ Channel นะครับ มีคลิปเก่าๆอยู่นะครับ สามารถเข้าไป search หาข้อมูลที่ตามต้องการ หรือว่ากดที่ Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ที่อัพขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ